สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมาอีกแล้วค่ะวันนี้ร้อนมากอากาศเมืองไทยร้อนต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าแต่งตัวไม่สุภาพเดี๋ยวว่ากันนะคะ วันนี้จะมาสอนทำเอ่อ ไก่ผัดผงกะหรี่ค่ะวันนี้ทำอาหารกันเนาะเดี๋ยววันหน้าค่อยทำขนมกันต่อค่ะนะคะวันนี้เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ iChef นะคะเอ่อเป็นเอ่อ เครื่องปรุงสำเร็จรูปสำหรับผัดผงกะหรี่เราจะลองดูซิว่าของเขาจะอร่อยจริงไหมนะแล้วก็เหมาะมากสำหรับใครที่อยู่หอหรือคอนโดนะคะไม่อยากยุ่งยากก็ใช้นี่เลยค่ะสำเร็จรูปไปเลยนะคะอ่ะไปดูส่วนผสมกันค่ะพี่แมวจะทำไปด้วยแล้วก็บอกไปด้วยนะคะ อ่ะอันดับแรกเราก็มาตัดซองตัวนี้ก่อนนะ นี่ ดูซิข้างในเขาจะเป็นอย่างไร นะคะ มีกี่ซองอ่า มีสองซองนะคะ ตัวนี้เขาจะบอกว่า yello curry stir fry sauce หรือที่จะเป็นซอสนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไป พี่แมวจะผสมไว้ในไข่เลยนะไข่สองฟองนะคะ อ่ะเท ไข่จะเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ไม่เป็นไรสองฟองใส่ไปเลยใครชอบไข่ข้นๆนะ อ่ะ ใส่ซอสลงไปเลยค่ะ ผสมไปในไข่นะคะ โอ้เหลืองสวยค่ะนี่ค่ะ นะ อ่ะเดี๋ยวมา อันนี้เครื่องปรุงของพี่แมวเตรียมไว้ก่อนนี่ เขาก็จะมีเป็นซอสมีพวกน้ำพริกเผาด้วยนะ พอจะเห็นพริกด้วย เอาละ ได้แล้ว อ่ะตัวนี้ทิ้งไปในนี้เลยค่ะนะคะอือฮึ นี่ตัวนี้พี่แมวคิดว่าอันนี้ เป็นผงกะหรี่นะคะนี่นะคะ อ่ะเอาไว้ใส่ที่หลังค่ะเดี๋ยวค่อยใส่ นี่ตัวนี้ผสมกันก่อน อ่ะ แล้วพี่แมวก็จะเพิ่ม นมข้นจืดไปนี่นะคะคือนมข้นจืดของพี่แมวอ่ะ ไปในนี้เลย หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน อ่ะพี่แมวใส่ไปสี่ช้อนโต๊ะนะคะหรือสี่ช้อนทานข้าวนะคะ นี่ค่ะคนให้เขาเข้ากันเลย ดูซิว่ารสชาติจะออกมาอร่อยไหมถ้าไม่อร่อยสงสัยจะต้องปรุงเองนะคะอ่า อันนี้เหมาะสำหรับเอ่อกี่คนอ่ะสองถึงสี่คนเลยนะ ถึงสี่ที่เอาละ เสร็จแล้วเราเตรียมซอสเสร็จแล้วอันนี้เป็นผงกะหรี่นะคะ เรามาดูส่วนผสมอื่นกันค่ะ อ่ะพี่แมวก็จะมีนี่นะคะ แครอทแล้วก็พริกชี้ฟ้า แต่พี่แมวไม่มีพริกชี้ฟ้าใช้ใช้พริกจินดาค่ะ เผ็ดร้อนดีชอบมาก กระเทียมสับนะคะ ไก่พี่แมวเนื้อเนื้ออกไก่นะ เนื้อสันในไก่ ครึ่งกิโลนะคะ คื่นช่ายหนึ่งกรัมสิบบาทค่ะ หอมหัวใหญ่หัวใหญ่ๆหนึ่งหัวนะคะอ่าถ้าใครชอบหอมมากก็ใส่เพิ่มได้ อันนี้พี่แมวทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเทียมสับของพี่แมว เอาออกมาจากช่องแช่แข็งทำไปเรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกันมีกระทะรออยู่ค่ะ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดแล้วนะคะ เปิดแก๊สแล้ว กระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันไปประมาณสักเออสองช้อนโต๊ะนะ น้ำมันพืชถั่วเหลืองค่ะ อ่า อันนี้เครื่องปรุงพี่แมวเตรียมไว้สำหรับนะคะ เติมรสชาติถ้าไม่อร่อยนะ อ่าเดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนเรามาใส่กระเทียมกันนะคะ อ่ะน้ำมันเริ่มร้อนแล้วใส่ไปเลยค่ะกระเทียม กระเทียมสับนะคะ หอม ผัดให้หอม หอมแล้วจากนั้น โอ๊ย ใส่นี่ค่ะ หอมหัวใหญ่ลงไปอ่าตามด้วยเนื้อไก่เลยนะคะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะหอมหัวใหญ่เวลาเขาผัดสุกนะเขาจะหอมเขาโดนเนยหรือโดนน้ำมันอย่างเงี้ยหอมมาก เฮ้ยหอมหัวใหญ่ใส่น้อยไปไหมเนี่ย สามีชอบทานหอมหัวใหญ่เยอะๆน่าจะใส่เยอะๆนะเนี่ยเราโอ้ยโอ้ยกิ้งเอาละ ไก่เริ่มสะดุ้งแล้วพี่แมวจะใส่แครอทเพราะแครอทจะสุกยากนะคะ ใส่แครอทลงไปเลย แยกพริกออกอ่าถ้าใครไม่มีพริกชี้ฟ้าใส่พริกจินดาได้นะจ๊ะ เดี๋ยวพอไก่เริ่มสุกเรากลับมาดูกันค่ะ มาค่ะ ไก่เริ่มสุกแล้วเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เรามาใส่ซอสที่เราปรุงเอาไว้นะคะ กับเนยเอกับนมข้นจืดแล้วก็ไข่ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย นี่ เสียดายเสียดายขูดขูดหอมค่ะ หอมมากอ่าคน หอมค่ะท่านผู้ชมคะมา ผงกะหรี่นะคะ ไม่ได้พูดคำหยาบนะคะ ชื่อเขาอย่างนั้นจริงๆ ใส่ให้สีเหลืองสวยค่ะนะคะ สวยงาม เห็นไหมคะ เหลืองแล้ว นี่ เวลาเราใส่ซอสที่มีไข่ไปนะท่านผู้ชม น้ำจะแห้งนะคะ ถ้าเกิดใครชอบน้ำเยอะก็เติมได้นะ เนี่ยน้ำเริ่มแห้งขลุกขลิกแล้ว อ่ะ หอม เดี๋ยวพี่แมวจะชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร ทำเองชิมในกระทะเลยค่ะ อย่าดราม่านะคะ รสชาติจากซอส ในซองนี้ยังไม่เข้มข้นนะ พี่แมวขอปรุงเองนะคะ ขอปรุงเองอ้าว ใส่น้ำตาลทรายลงไป สักครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เอ่อ ซอส ฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม ครึ่งช้อนโต๊ะ ทุกอย่างครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่ะ มาผัดต่อค่ะ อุ้ยน้ำแห้งขลุกขลิกน่ารับประทาน แต่สีเขาจะไม่ค่อยแดงเพราะว่าเพราะว่าเขาใส่น้ำพริกเผาน้อยพี่แมวคิดว่านะคะ ปกติถ้าเกิดว่าปรุงซอสเองใส่น้ำพริกเผาเยอะๆสีจะแดงสวยเหลืองๆแดงๆเนาะมาชิมอีกรอบนึงได้ที่แล้วยังชิมก่อนนะคะอืมเกือบได้ที่แล้วมาอีกหน่อยสิใส่พริกไปขอปรุงหน่อยขอปรุงอีกหน่อยมาซอสนี้แล้วกันซีอิ๊วขาวเพิ่มอีกครึ่งช้อนโต๊ะฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะมาค่ะความหวานไม่ใส่มากนะคะเพราะว่าเขาจะได้ความหวานจากเอ่อหอมหัวใหญ่อยู่แล้วเนาะอืมก็เมื่อกี้เราใส่น้ำตาลลงไปประมาณเลยครึ่งช้อนโต๊ะแล้วถ้าใครชอบหวานก็เติมได้นะคะแล้วแต่ปรุงเองนะคะเอาละค่ะโอเคแล้วมานี่ค่ะสุดท้ายใบขึ้นช่ายใส่ลงไปเลยหนึ่งกรัมกรัมละสิบใบหอมค่ะผัดอีกรอบนึงแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะโหเยอะนะเนี่ยเนื้อหมูครึ่งกิโลกินได้กันทั้งครอบครัวเลยค่ะอ้าวเสร็จแล้วค่ะตักเสิร์ฟก่อนนะคะมาค่ะจัดเสิร์ฟเลยนะคะอันนี้ยังตักมาไม่หมดนะคะเก็บไว้ให้คนข้างหลังกินบ้าง <laughs> อันนี้ขอทานก่อนจ้านี่จ้าค่ะอย่างไรก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะคะถูกใจอย่างไรก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบ